เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมีควงสว่านในน้ำด้วยเหรอ ไอ้สัส
เอาบัดที่นี่เอาไปตำให้เจ้า
ไม่ได้ลงเลย
เออมีคนลงไม่ได้แค่นั้นแหละ
เพื่อนผมแม่งแบบว่ายิงเรือแล้วอ่ะตอนนี้
ผมจะลงมาเร็ว
นี่ ยิงให้เรือระเบิด แล้วกูจะได้ลง นะ
อะไรตัง
ไอ้จะโยตันยังไม่รู้อีก
อะไรตังไม่ได้ด้วยเฮีย
เฮ้ย
ได้เหรอ
ลงได้แล้ว
เอ้าลงแล้วไปแล้ว
โอเคโอเค
ไปแล้วนะ
ไป ลุย
อ๋อนี่อันนี้คือ pocket เศษผมนี่หว่าคนเนี้ย
สวัสดีครับพี่ก้า
pocket เศษ มาเลยเด้อมาเลยเพื่อน
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินอย่าเพิ่งนอน พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินอย่าเพิ่งนอน
แรงจัด
สุดยอดครับ กูชอบอ่ะ ไอ้เหี้ยหมอโคตรเจ๋งอ่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินยังไม่ต้องนอนหมอตั้งแล้ว
มาเถอะ
สวยครับสารวัตรปฏิพาน ลุกขึ้นมา สวยครับสารวัตรปฏิพาน
โอ้โห สารวัตรปฏิพาน
ลุกขึ้นมา
ไปเลยสารวัตรปฏิพาน
หมอคอแตก
อ้า
กำลังไป
อ้า ห้าวไปนิดนึง มา
กำลังไป
ไอ้นี่แฮน สุดยอด หมอพวกเรามันสุดยอด
พลทหารก๋วยเตี๋ยว ทหารใครฆ่าได้น้อยสุดห้ามกินข้าววันนี้
กินก๋วยเตี๋ยวได้ไหมครับจ่า
ห้ามกินข้าวเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เออดีไว้ห้ามกินข้าวเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวได้นะเอาจริง
หมออูดยุ่ง
อยากรู้ว่าหมอเราจะเกิดใหม่แล้วก็วิ่งเข้ามาหาเราปะ
ไป
ดูดิดูหมอดูหมอ
อูดยุ่งไปแม่งเนี่ย
เออวิ่งไปวิ่งมาแบบดูแบบงงๆดูหมอเรา หมอเราโคตรสุดอะผมบอกเลย มาพร้อมกับควันตายไปกับควัน
ไปคุยกับลากมะม่วง
หลังบอมป่ะหลังบอมป่ะ
ทหารเราต้องส่งข้าศึกไปคุยกับลากมะม่วง ทหารเราต้องส่งข้าศึกไปคุยกับลากมะม่วง
เราต้องไป โอเคลากมะม่วง เราต้องส่งไปคุยกับลากมะม่วง
ตายบ่อยๆเป็นจ่า วิ่งวิ่งวิ่งทำงาน ลุกขึ้นมา
เฮ้ยหลัง งงดิงงดิ
ลุกขึ้นมาครับจ่า
แล้วยศกูนี่เปลี่ยนไปเรื่อยเลยตอนเนี้ย อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ เบ่งโถมไม่โถม
นอนบ่อยๆเป็นจ่าครับ
<laughs> นอนบ่อยๆ กูนอนบ่อยๆกูเป็นจ่าแล้วเนี่ย กูนอนบ่อยๆกูเป็นจ่าบุหรอ หมอกูมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะกูได้ยิงกูหรอกเว้ย
มาแล้วหมอกูมาหมอกูวิ่งมาไกล หมอกูวิ่งมาไกล เอ้ย เอาเด้อกระสุนหมด กระสุนหมด
มีครับออกไป ท่านนายพล ข้าศึกมันเล่นซีโฟหลบดีๆล่ะ
กระสุนหมดกระสุนหมด
เอาไป
หมอกูสุดจัดอะ
เติมให้แล้วครับท่านนายพลผมไม่สน ผมวิ่ง
เฮ้ยมันแปะระเบิด
ผมไม่สน ผมวิ่ง
<laughs> ผมไม่สนผมวิ่ง
ผมไม่สน ผมวิ่ง เอา รับทราบครับท่าน
กลับไปยืนที่สองกันแหละ ผมอยู่เดี๋ยวผมอยู่บีหนึ่ง
ไม่เอาอยู่หน้าใจย้อนโอ้ย
ฮะพูดอะไรนะ
หมอข้างใคร
ไอ้ปู
มาครับ หมอข้างใครท่านนายพล
ฮะ
เป็นล้านเลยท่าน
เป็นล้าน ไปแล้ว
โอ้ติดแมลงปอ
แจกให้
วันนี้ไม่ใช่วันศีลมาปล่อยแมลงปออะไรยามนี้
จริงเกี่ยวอะไรวะ โอ้โหเอ้ย เอาดิ พวกกูมา อ้า
ไม่เป็นไรครับ จ่า
อ้า กูจ่า อ้า
นักเรียนรอดออย่าเพิ่งนอนไป
ยศกูมันต่ำลงเรื่อยๆเลย ยศกูมันต่ำลงเรื่อยๆจริง ข้างหลัง ยศแม่งขึ้นขึ้นลงลงอย่างกับบิตคอย มาว่ะวิ่งมาตะไกล
หมอมาครับ ท่านนายพล
ระเบิด
โอ้ย
ค่อยสิแปลงร่างได้เวลาฮีโร่
รถถังมันเหิมเกิมเกินไปแล้ว ขออนุญาต
โอ้ย เดี๋ยวนี่มันหลังบ้านกูนะเฮ้ย พวก เฮ้ยนี่มันหลังบ้านกูเฮ้ยทีม แล้วหมอกูแปลงร่างแล้วไง
รถถังพวกมันเจ๊งแล้ว
อย่าประมาทอย่าเพิ่งประมาททุกคน อยู่ในพื้นที่ตัวเอง
รับทราบ
ห้ามประมาทเด็ดขาด
รับทราบ
กูคุยกับใครนะ กูคุยกับใครนะ เอ้ยมันไปไหนเนี่ย ไม่พวกเราประมาท ปืนสไนสเปรย์เหรอ
ท่านนายพลติดอ่าง
ดี
หวงมันมีบั๊กอยู่ นี่ไม่ใช่บั๊ก
เฮ้ย
มันมีตรงเนียนอยู่
อะไรอ่ะ This way เฮ้ยใช่หรอ
ท่านนายพล ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยรถถังวิ่งชิบหาย
เฮ้ยเชี่ยอะไร
รถถังวิ่งชิบหาย
กำลังอร่อยเลยเชี่ย
สารวัตรปฏิพานจบตานี้น่าจะต้องไปแล้วครับ ต้องชนะให้ได้ ไป
พี่ป่ายแล้วหมอเฮ้ยไม่มีหมอแล้วอยู่ไงเนี่ยเฮ้ยเราจะไม่มีหมออย่างนั้นเหรอเฮ้ยเอาดิพวกเราโคตรเอาอ่ะ โอ้โห
ข้าศึกมันยังโผล่หัวอยู่อย่าเพิ่งนอนไป
เพื่อลุงตู่ เพื่อบ้านเมืองเพื่อลุงตู่
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว ความฝันของลุง
ขมับแม่
เอาไปแดก
นายกปฏิภาณลงนิวเคลียร์ใส่หัวข้าศึกเลย เดี๋ยวผมปักเกิด
โอ้โห อย่างนี้ชนะแล้ว อย่างนี้ชนะแล้วเฮีย โอ้โห Help
หมอมาหมอรู้หมอเห็นชุบ
Help อยู่ไว้อยู่ไว้ตรงนี้แหละเปรี้ยวเลย ขอบครับ
ขอบคุณลุง
อันนี้ขอถามได้ไหม จบด็อกเตอร์มาหรือเปล่าจบหมอมาใช่ไหม
โอ้โหเมามากครับจะใครเป็นใคร
จบหมอมาใช่ไหม โอ้โหมาเพื่อกูคนเดียว
เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือพลทหาร
ทรมานด้วย ทรมานเชี่ย
เลิกนอนได้แล้ว เลิกนอนได้แล้ว
ไม่เอากูสุด หมายถึงหมอกูเนี่ยเอากูสุดจริงไม่กูได้พักเลย กูอยากกินข้าวก็ไม่ได้กินเนี่ย
ไม่ตาย
ตายเลย ขอร้องละอยากตายวะกูอยากตายกูหิวข้าวมากเนี่ย
เฮ้ย B2 เรารั่ว
มันรั่วจัด จะรูรั่ว
ไปจัดการมันท่านนายพลปฏิภาณ
โอ้
ลุกขึ้นมาท่านนายพล
โห กูจะกินข้าวซะหน่อย
พวกมันยังโผล่หัวกอดอเกเรอยู่
ดีนะกูเข้าใจ ดีนะกูเข้าใจเขามากอดอกกระเดในที่สุดกูก็จะกินข้าวแล้วคือ
กินข้าวคำละ2 วิพอ เดี๋ยวหมอชุบ รถถังมันวิ่งว่อนเลยว่ะ
กู มันต้องแดกแล้วมั้งข้าวอ่ะ โอ้ย เออได้แดกแล้วกูมึงยิงกูไม่ตายหรอกอันติดเลยปะล่ะ
เอาเลยครับท่านนายกปฏิภาณต้องลงนิวเคลียร์แล้ว
ได้วะ
ลงไม่ได้อ่ะ
เอ้า เอ้ย ไม่เป็นไรกูโคตรโหดอ่ะ ยิงกูไม่ตายหรอก พวกยิงกูไม่ตายหรอก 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 พวกมึงยิงกูไม่ตายหรอก พวกยิงกูไม่ตาย
เราลอยC1ด่วนจู่โจม B1 จบงานนี้ค่อยไปกินข้าว ว้า
สู้ๆเร็ว
ลุกขึ้นมา
นี่เหรอเพื่อนเราลง
พัน อ้าว ชิบหายแล้ว
เอ้า ยิบเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เอ้าเฮีย
อย่าเพิ่งยอมแพ้
ได้สองตัว
1 นาทีเท่านั้น
พยายามอยู่ท่านพยายามอยู่ พยายามอยู่ท่านพยายามอยู่
พยายามอยู่ท่าน
แต่ดีสองก็ได้ครับ
แต่ไว้แต่ไว้แต่ไว้
ดีสองไหวอยู่ครับดีสองไหวอยู่
ดีสองไหวอยู่ครับดีสองแต่อยู่แต่อยู่ครับแต่ดีสองอยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวยทำดีพลทหาร
ท่านนายพลไว้หน่อยครับ
อดทนไว้ทุกคน
30 วินานเหมือน30 ปี
อดทนไว้ทุกคน
เฮ้ยมันปักเกิดหน้าด้านๆเกิน
เฮ้ย เข้าไปเข้าไป
โอ้ยท่านนายพลนิวเคลียร์
ผมปักเกิดให้แล้วดีสอง
เข้ามาก่อนเฮ้ย
ท่านนิวโอ้
ใจเย็นผู้พันใจเย็นผู้พัน
เฮ้ยมันลงอีกแล้ว
ช่วยแล้วกำลังมาช่วยแล้วผู้พัน10 วิผู้พันเร็ว
เฮ้ยท่านนายพล ระเบิดได้ยัง
รัวๆเลยเกิดรัวๆเลย ผมปักเกิดได้แล้ว
เอ้ย
โอ้ยเกิดผมแตก
เฮ้ยชนะแล้วเนี่ย
ยังจะอีก20 วิ
เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้
เดี๋ยวไปเหยียบเดี๋ยวไปเหยียบด้วยเข้าไปเข้าไปเข้าไปเหยียบอีก30 วิเหรอ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เหยียบอยู่
ต่อให้ตายก็ต้องยืนให้ได้
ไปเหยียบอยู่
โอ้โหท่านนิวเคลียร์เพื่อนเราตายเกลื่อน
เหยียบอยู่เหยียบอยู่
ท่านเราไหวเราไหวเราไหว เราไหวท่าน ท่านเราไหวท่านเราไหว สวยท่าน
นิวเคลียร์พวกเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกมากครับ
ขอบคุณลุง
โดนข้าวทับบูดไอ้เหี้ย ข้าวมันแดก